อ้าวค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าอชิ กกอกนะคะ วันนี้
ต้องขอบคุณคุณพัดก่อนนะ
เราก็ขอขอบคุณก่อนลูก ฮะ
ขอบคุณคุณพัดด้วยนะฮะสำหรับ
ขอบคุณคุณพาสนะคะ ที่สำหรับทุเรียนใช่ไหมลูกอ่ะเอาใส่นี่ก่อน ถุงมือข้างนึงเขาใส่นะ เออข้างนี้จะมา คุณพาส
เขาเคยเรียนรู้ว่าเขาต้องปาดตรงตูดก่อน เราจะได้เจอตรงไอ้แง่งภูมัน
บ่ต้องปัดตูดมันก่อนบ่
นี่ได้เห็นไหม
โอ้แล้วมันก็เลยรู้ว่าภูมันแบบไหนโอ
ใช่
้ อืม
ยากนะงานนี้ ลูกมันยังมีตรงอยู่
บ่
มีภูนี้แน่นอนตรงนี้มีลูกหนึ่งแล้ว
หืม มีกี่ภู
มีเท่าไหร่นี่
เบิ่งมันเบิ่งแสกได้โกนมันบ่
7มั้ง7 6ประมาณ7ประมาณ6
เจ็ด โอ้ นะคะ
จะทำยังไงต่อ ถึงเราจะรู้จุดมันแล้วเราทำยังไงต่อ
นี่เล่มนั้นแหละ อันนี้สุดแล้ว
ปาดไม่เข้าเลยมีด
ฮะ
ไม่เข้าเลย
นี่เอาเลยบ่เอาตัวนี้บ่ เอาอันนี้บ่ เอาเล่มนี้ไปเลยเล่มไหน
ไม่เข้าเลยไหม ไว้มันเจอ
เอาเลย
ได้ไม่ได้
เบิ่งสปาอีกมั้ง
อืม
ทุกคนทุก พระทุกคนทุกอันผ้ามาทุเรียนไม่เป็นบาทนี้เอาพี่น้องเอ้ย
ลำบากนะ
จะได้กินไหมนี่
มีดไม่เข้าเลย
จะได้กิน จะได้กินไหมนี่ ข้อยก็จะเกิดแต่ขานก็ไม่ได้เคยพามาอัน ทุเรียนให้แต่เขาพาไปกิน อันนี้บอกพูมันนะบอกมันนี่บอก
ต้องดูตามเส้น
มึง
จะมีเส้นบอกอยู่
เห็นเขาพาอยู่แต่อัน ถ่ายติ๊กต็อกถ่ายบอกคือสำบายแต่ได้เขาเอ็ดนะ
โอ้ยมีเขาคมเหรอ
บอก เออเขาจาดจาดลงมาเลยตัว โอ้ยไปทั่วที่เลย
จะก็อันเทเลผู้แหม จะเป็นกับฟ้าโพด
ไอ้เดี๋ยวนี้บ่มน ปาดโกนมาก่อนบ่
เพิ่งไอ้ ข้างก่อน
เนี่ยได้ทางมัน
ไปเรื่อยๆเนี่ย จะก็แยกมาที่ละผู้ไปนี่นะ
แยกทีละคู่
อืม
แยกทีละคู่นะเด้อคู่เนี่ยเลยมันนี่ มาไว้นี่ก่อนบ่
เออ จะพยายามเอาผู้แรกออกมาได้ก่อนเลยนะ
บ่
เบิ่งมึงดู
ซีออกบ่ ซีออกบ่มน
ลองซี เออ จะปัดมันแตะอยู่บ่นี่
มันมีแต่เอาแต่เดียวเลยบ่มน
เดี๋ยวมึงนี่นะ
บ่ ได้ไหม เอาแต่เดียวได้อยู่บ่ เอาจอกเอาถุงมือ โอ้ยอันนี้ก็หมุนไปหมุนมาอยู่
มันถุงมือมีหาดบ่
ก็ได้บ่มน
ได้อยู่บ่ถุงมือมันใหญ่ไหม
ถุงมือก็ใหญ่โพด นะคุ้ม
เออ
เออ
อ้าวเอาตัวนี้ให้รอดก่อน
เอาตัวนี้ให้รอดก่อน ผ่านเด้อบัดนี้ เอาใส่ถุงมือมันน่ะอันนั้น
ชิมกัน
พอดี
ได้เลยชิมเบิ่ง
พอแล้วได้แล้ว อันนี้ป้าตัวนี้ลงก่อนบ่ป้าตัวนี้บ่
นี่ไหม
อ่ะ ตัดหัวมันจะก่อนบ่โอ้ที่นี่นี่
ผมบอกอยู่นี่ครับตัด ไปเบิดหัวเลยเห็นบ่นี่
ไปแล้วโหมันเฮ้ย
เอาเดินเนี่ย
ไปแล้วหัวมัน
บัดเทิม
แซ่บ แซ่บแซ่บ
เบิ่ง
แซ่บแซ่บ
จักรยานมันเร็วฟูนี่ก็ มีบ่ จักมันใหญ่หนูเด้อเนาะมันยังปาไปที่ภูมัน
จักแล้วเบิ่งปลาอีกเบิ่งเนาะ แนวเลิกกันแนวละ แนวเลิกกันแนวรถมา แนวเลิกกันแนว
เบิ่งกันไหมจะกันหาวไหม ปาดแล้วมาวัตถุเล่นหายไปครึ่งนึง มันก็มีได้เนาะมันก็
มันก็เอามา
ปาดโดนเนื้อมันเนื้อนี้
เออ
อุ๊ย
พอดีเลยบ่พอดีกินเลยบ่มัน
พอดีแล้วเบิ่ง เนื้อไปจิ้มเนื้อไป อืม โอ้ มันอันนี้ ก็สุกหลายแล้วเนาะ
สุกหลายแล้ว เอาซ้อนมา ปาดเอาอีกบ่
หอดอยู่บ่
ฮะ ปาดเอาอีกบ่ เขาเอ็ดมันคือคว้าออกคักแท้ สำบายแท้ เขาเอ็ดน่ะน้ำมนต์เนาะ
เนาะ
เบิ่ง มา
แต่มันมีได้แข็งเห็นบ่
เออ อาจจะมันเอาออกไม่ได้
มันมีแข็งโพด แล้วก็เขาปาดครึ่งไปแล้วเนาะ มึง
ปาดจนเฮาแล้ว
ค่อยไม่กินแล้ว
กินตอนนั้น ตอนนั้นเบิ่งดู เบิ่งตอนนั้นเด้อ เบิ่งตอน
ได้อยู่เลยนี่ เขาเบิ่งอะ
เป็นอะไรนะ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
บางชิ้นนะ
อันนี้เอาไว้ให้พ่อว่าตัวนี้บ่ หนูกินตรงนั้นบ่
นี่แล้วไม่กินเลย
เอาไว้นั่นนะ หนูกินอันตัวนั้น อันนี้เอาไว้ให้พ่อลูกนี้
เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อน กินนั่นน่ะ
ชิม
ชิมเหรอ อร่อย ร้อย อร่อย ชอบ
ไปเย็นนะ
พอดีเหรอวะ เอา รุดละ รุดละ
อันนี้ปลาร้าอะไรเนี่ย
บ่ เอาตัวนี้ ตัวนี้นะ มีได้ปลาร้าตัวนี้นะ บ่ายมันนี่มันแข็งนี่ นี่ ผู้นี้นะแข็งนี่
แม่มันไม่ได้กินนะ แต่หมายว่าไม่กินแล้วมันออกกำลังกายอยู่ แม่เข้าใจปะ
ได้ใช่ไหม
เอากิน
ขอบคุณคุณพัดนะ ขอบคุณมากๆ เลยมน
ครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ตอนแช่ตู้เย็นแล้วไม่อร่อยเท่าตัวนี้
ตัวนี้อร่อยกว่าใช่ไหม
แต่มันเป็นปลาร้าเฉย